กลับมาที่เรื่อง
เตือน
เตือนกันนิดนึง
เตือนเลย เตือนจริงๆ
เอาอย่างนี้ มีคนที่ทำธุรกิจทัวร์เกาหลีกันแล้วกัน
ค่ะ
ผมเข้าใจว่าบุคคลดังต่อไปนี้เนี่ย ก็เป็นคนที่ทำธุรกิจทัวร์เกาหลีนี่แหละแล้วก็ได้เห็นปัญหาของคนไทยที่เดินทางเข้าเกาหลีระยะนี้
อืม
ในที่สุดตัดสินใจโพสต์ข้อความออกมาดังต่อไปนี้ครับ
ค่ะ เอามาดูกันนะคะ เพื่อนชาวดอยนะคะ ที่เพิ่งกลับจากการพักร้อนที่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประธานโทษ
อันนี้เป็น
ประธานโทษผมสลับ ผมมั่วเอง
อืม
อันแรกเนี่ย
เอาที่พักเกาหลีก่อนก็ได้นะ
มันเป็น
อืม
เอาเกาหลีก่อนได้ใช่ไหม
อ่ะเกาหลีก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราขอสลับเกาหลีก่อนได้ไหมคะ ที่นะคะ นี่เขาบอกเลย สองสาม วันมามีนักท่องเที่ยวไทยติดตมกันทุกคนเลย ไม่ว่าจะเคยมาหรือไม่เคยมาหมายถึงเคยมาเกาหลีหรือไม่เคยมาเกาหลีติดหมด เนื่องจากมีการยัดกัญชา ซึ่งที่เกาหลีเขาต้องห้ามเข้าด้วย มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน ห้าสิบ ล้านวอน แถมยังเตือนคนเกาหลีเวลาเดินทางมาเที่ยวไทยให้ระวังเรื่องอาหาร ให้ถามคนขายก่อนสั่งด้วย แฮชแท็กกัญชา
สองประเด็น
อืม ยัดกัญชาคืออะไรอืม
ที่พักเกาหลีเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ทำธุรกิจทางด้านทัวร์และน่าจะเป็นทัวร์เกาหลี
ค่ะ
ก็ได้รู้เห็นได้เห็นความเป็นไปเห็นปัญหา จึงออกมาเตือนว่าไอ้ระยะเนี้ย นักท่องเที่ยวไทยไปติดตมกันที่สนามบินเกาหลีเยอะมากเลย
เกือบทุกคนเลยอ่ะ อืม
มันไม่ใช่เกือบทุกคนเลย
เออ โดนหมดอ่ะ
เคยมีประวัติ เข้าเกาหลีมาก่อนหรือไม่ไม่เกี่ยว
เออ
จับสแกนอย่างละเอียดยิบเลย เพราะพบว่า คนที่มาจากประเทศไทยบางคนยัดไส้เกาหลีเข้าไปในของที่ถือติดตัวเข้าประเทศเกาหลี
ตุ๊กตงตุ๊กตา อืม
โอ้ สุดยอดเลย
ใช่เขา
จากนั้นคุณที่พักเกาหลีก็ได้โพสต์ตัวอย่าง
ที่เขาค้นเจอ
ของที่พกติดตัวแล้วก็ยัดไส้กัญชาเข้าไป
ใช่ค่ะ ค้นเจอที่สนามบินอินชอน แปดร้อยหกสิบห้ากรัม นี่เลย
โอ้
จากนี้เข้ายากไปอีก หมายถึงพอมาเจอตรวจค้นคนไทยที่เข้าไปแล้วมีการยัดไส้ยัดกัญชาเข้าไปแบบนี้ มันจะทำให้คนไทยที่จะเข้าไปถูกสแกนเยอะขึ้น เข้มข้นขึ้นแบบนี้นี่เอง
ส่วน
อีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่งคุณเบล
เขาบอกว่าคนไทยติดตมเกาหลีกันเพียบ ผีน้อยหนึ่ง กัญชาสอง อยากไปเที่ยวแบบสนุกสนุกปล่อยใจจอยๆบ้างค่ะ ก็คือถ้าไปแล้วต้องโดนกักตัวก็ต้องทำใจนะ กักตัวเสร็จอย่างกรณีผีน้อยถ้าเขาเจอปุ๊บก็ส่งกลับนะ อืม
สรุปนะคนไทยที่เข้าเกาหลีวันนี้ถูกสแกนทุกคนไม่มีเว้น
หนักด้วย
และปัญหาที่เจอจะมีอยู่สองปัญหาปัญหาที่หนึ่งก็คือผีน้อย
อืม
ลักลอบเข้าคือ
แรงงานผิดกฎหมาย
คือคือคือจะแฝงตัวในรูปของนักท่องเที่ยวเข้าไปเป็น
แอบทำงาน
จะเข้าไปทำงานนี่แหละ
ใช่ แรงงานผิดกฎหมาย
ส่วนอีกพวกหนึ่งก็คือยัดไส้เกาหลีใส่เข้าไอ้ยัดไส้กัญชาเข้าไปในของที่
ในสิ่งของ
ถือเข้าเกาหลี
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นโดนหนักจ้ริงๆ
โอ ยแย่จริงๆแย่จริงๆเอาคราวนี้เป็นเรื่องของเยอรมันมั่ง
อ่า เยอรมัน
คราวนี้เป็นเรื่องของเยอรมันมั่ง
ใช่ค่ะ มีอีกเคสหนึ่งก็เตือนมาเหมือนกันนะคะ บอกว่าเพื่อนชาวดอยนะคะ ที่เพิ่งกลับมาจากพักร้อนที่ประเทศไทย ศุลกากรนะคะ สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ มีการตรวจกระเป๋าอย่างละเอียดมาก ทั้งทั้งที่ปกติไม่เคยถูกเรียกเลย เจ้าตัวคาดว่าน่าจะเป็นเพราะนโยบายกัญชาเสรีของไทย เพราะคนที่บิน flight เดียวกันก็ถูกเรียกตรวจกระเป๋าแบบละเอียดเช่นเดียวกัน ก่อนเดินทางสำรวจสัมภาระให้ดีก่อนนะทุกคน อันนี้เขาเตือนไว้อย่าให้มีลักลอบมีอะไรสิ่งแปลกปลอมอะไรกลับเข้าไป อืม
เยอรมันเนี่ยเขายังถือว่ากัญชาเป็นยาเสพติด
ค่ะ
ดังนั้นกัญชาทุกรูปแบบ ถ้าคุณติดตัวเข้าประเทศเยอรมันคุณโดนแน่
ใช่ เช่นเสื้อผ้าเกิดลืมไปทำจากใยกัญชาแบบลืมไปแล้วจัดใส่เข้าไปก็ต้องเตือนนะ
เสื้อผ้าที่ถักทอตัดเย็บจากใยกัญชงเนี่ยก็เป็นปัญหานะ
ไม่ได้ใช่เขาเลยเตือน
เตือนกันเลยนะ
อืม
ยาฟ้าทลายโจรโดน
เออ พกไม่ได้นะกินจากบ้านเราได้
น้ำมันกัญชา เอาไว้แทนยานอนหลับ โดน
หรือเราป่วยแล้วมียาที่มันมีสารกัญชาก็ไม่ได้ถูกไหม
ไม่ได้
โอ้โห อยู่ประเทศไทยก่อนเถอะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อยู่ประเทศไทยก่อนเถอะอย่าเดินทางเลยช่วงนี้
สรุปก็เพราะว่าประเทศไทยมันกัญชาเสรีไง
อืม
มันเกลื่อนไปหมด
ประเทศเขาไม่อ่ะ
ถูกผสมเข้าไปในของที่ยัดใส่ปากเกือบจะทุกอย่าง
อืม
ดังนั้นฝรั่งมันก็กลัว
อืม
ตอนนี้ถ้าเดินทางจากประเทศไทยหรือเดินทางผ่านประเทศไทยแล้วเข้าไปที่เยอรมัน ฝรั่งมันจับตรวจยิบทุกคนเลย
ใช่
ก็ระวังตัวไว้นิดนึงหนึ่งอย่ารับฝากของจากใคร
อันนี้สำคัญ
สองอย่าประมาทคิดว่าจะลอดหูรอดตาซุกอะไรต่อมีอะไรเหมือนอย่างกรณีของเกาหลีซุกกัญชาหรือซุกส่วนประกอบของกัญชาเข้าไปในของที่พกติดตัวอย่าคิดว่าจะรอด
ใช่ค่ะ โดนจับไปเลยนะคะอืม
นะโอเคเอาประมาณนี้ก็แล้วกัน
เตือนกันไว้สำคัญทีเดียววัน